ผอ.สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สามบ้านโป่งเตรียมประชุมระดมสมองหาแนวทางอนุรักษ์และฟื้นฟูประชากรเสือโคร่งในผืนป่าตะวันตกตอนใต้ผ่านระบบ Video Conference Zoom Cloud Meeting หนึ่ง กุมภาพันธ์นี้นายนิพนธ์จำนงศิริศักดิ์ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สามบ้านโป่งมีหนังสือด่วนที่สุดที่ทส ศูนย์เก้าหนึ่งสามจุดหก ทับ ศูนย์ศูนย์เจ็ดเก้าห้า ลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงผอ.ส่วนอุทยานแห่งชาติ ผอ.ส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่า หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเอราวัณ หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเฉลิมรัตนโกสินทร์ หัวหน้าอุทยานแห่งชาติไทรโยค หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์ หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาแหลม หัวหน้าอุทยานถ้ำเขาน้อย หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระ หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่น้ำภาชี หัวหน้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าอุทยานสมเด็จพระศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าถ้ำละว่า ถ้ำดาวดึงส์ หัวหน้าอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ หัวหน้าอุทยานแห่งชาติลำคลองงู หัวหน้าอุทยานแห่งชาติพุเตย หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติไทยประจัน หัวหน้าอุทยานพระแท่นดงรัง หัวหน้าอุทยานพุม่วง หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันตก และหัวหน้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าถ้ำค้างคาว เขาช่องพรานเพื่อประชุมแนวทางความร่วมมือในการอนุรักษ์และฟื้นฟูประชากรเสือโคร่งในพื้นที่ป่าตะวันตกตอนใต้ โดยร่วมกับองค์กรพันธมิตรด้านการอนุรักษ์สัตว์ป่าเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลสถานภาพการแพร่กระจายถิ่นที่อยู่อาศัยสำคัญและปัจจัยคุกคามของประชากรเสือโคร่งในพื้นที่ป่าตะวันตกตอนใต้และระดมความคิดเห็นเกี่ยวกับกรอบแผนงานแนวทางการดำเนินงานและความร่วมมือระหว่างหน่วยงานในการป้องกันการอนุรักษ์และฟื้นฟูประชากรเสือโคร่งในพื้นที่ป่าตะวันตกตอนใต้และพื้นที่คุ้มครองใกล้เคียงการประชุมจะจัดขึ้นในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมศูนย์ควบคุมมาตรฐานการลาดตระเวนเชิงคุณภาพสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สามบ้านโป่งอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีด้วยการประชุมทางไกลผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์โดยสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สามบ้านโป่งพิจารณาแล้วเห็นว่าเพื่อให้การจัดประชุมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและบรรลุตามวัตถุประสงค์จึงได้เชิญหัวหน้ากลุ่มงานวิจัยสัตว์ป่าสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่าและหัวหน้าสถานีวิจัยสัตว์ป่าเขานางรำจังหวัดอุทัยธานีผู้แทนองค์การระหว่างประเทศเพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติมูลนิธิฟรีแลนซ์โดยนายทิมเรดฟอร์ดนำเสนอข้อมูลการติดตามประชากรเสือโคร่งในพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลมผู้แทนองค์การแพนเทราประเทศไทยนำเสนอผลสำรวจประชากรเสือโคร่งและเหยื่อในพื้นที่อุทยานแห่งชาติไทรโยค อุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์ อุทยานแห่งชาติเอราวัณ และเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระ ผู้แทนสมาคมอนุรักษ์สัตว์ป่านำเสนอผลการสำรวจประชากรเสือโคร่งและเหยื่อในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันตก และผู้แทนองค์การกองทุนสัตว์ป่าโลกสากลนำเสนอผลการสำรวจประชากรเสือโคร่งและเหยื่อในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่น้ำภาชี โดยมีผู้แทนมูลนิธิสืบนาคเสถียรร่วมให้ความคิดเห็นและข้อเสนอแนะและข้อสอบถามเพิ่มเติม